ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกช่องทางนะครับเนาะก็วันนี้อยู่กับผมอาจารย์นอตตี้นะครับเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์นอตตี้พารวยแล้วก็เจ้าของเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเจ้าของ Facebook ณัฐพงศ์สุภพิษนะครับผู้ติดตามมากกว่า หกแสน คนขึ้นไปเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาใครนะครับถ้ามีคนทักไปหาแล้วไปคุยกับคุณอะไรให้ไม่ต้องคิดอะไรรู้ไปเลยนั่นคือตัวปลอมครับ นะครับวันนี้อาจารย์ก็โหบรรยากาศหนาวๆใส่เสื้อกีฬาเพื่อที่จะเตรียมออกกำลังกายแต่ว่าก่อนออกกำลังกายก็เดินทางเข้ามากราบไหว้ปู่ที่สำนักนะครับนี่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชใครที่เห็นคลิปนี้ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ครับมากดแชร์กันครับก็ใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตำหนักปู่ใหญ่อจุดน็อตนะครับอจุดน็อตก็คืออาจารย์นั่นแหละไม่ใช่อำเภอนะนะครับเนาะ ก็ไม่อยากเข้าป่าให้ตั้งอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนพอถึงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่อย search ว่าตำหนักปู่ใหญ่อจุดน็อตมันจะขึ้นเลยครับนะครับเนาะ ก็เปิดทุกวันครับตั้งแต่เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหาโมงแลงพี่น้องตอนนี้เหมาะกับการมาเที่ยวมาพักผ่อนเพราะว่าบรรยากาศวันนี้ก็คือหนาวครับค่อนข้างที่จะเย็นไม่ถึงกับหนาวมากแต่ว่าเย็น รู้สึกถ้าเป็นปีก่อนเนี่ย ถ้าเป็นปีก่อนนะครับตรงหน้าองค์ปู่เนี่ยจะไม่ว่างเลยจะมีแต่ผลไม้อะไรนี่เต็มเลยนะครับปีนี้ปีก่อนเนี่ยอาจารย์ดังมากก็คือช่วงนี้แหละ จำได้ไหมว่างวดนี้อ่าแล้วก็งวดถัดไปจะมีเก้าหนึ่งกุ้งเน่าอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับเนาะแต่ปีนี้ก็ อ่าเราเพิ่งกลับมาก็เพิ่งจะปังงวดก่อนงวดก่อนก็ถือว่าถือว่าไม่ปังเพราะว่าเราไปเน้นผิดตัวแต่ว่าวิ่งสองอะไรเราก็มาอยู่หรือว่า อ่าเลขฝันอะไรเราก็แม่นอยู่แต่ว่ามันยังไม่ปังก็เลยมาบอกปู่ว่าขอเต็มๆได้ไหมจะได้แก้บนแบบ เต็มๆเหนียวสักหน่อยนะครับเพราะว่าว่า ไม่ได้แก้บนแบบเต็มเหนียวแล้วปู่ไม่เอารูดเพราะว่าเคยบอกปู่ปีก่อนเหมือนกันบอกปู่ไปปู่ก็ให้เข้าแต่รูดเนาะปีก่อนเลยบอกว่าไม่ขอรูดขอเอาเต็มๆอ่ะปู่ก็จัดให้จะได้มีแรงเนาะ อ่าสาธุวันนี้ก็เข้ามาแล้วก็มีน้องหมาน้อยมาเป็นเพื่อนเยอะเลย สำนักก็เงียบมากครับตอนนี้เงียบสงบไม่มีไผ่เลยพี่น้อง เงียบ สงบคักนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นจะพาจุดธูปไหว้ปู่แล้วก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับในอืม นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะนี่เป็นองค์ปู่เวสสุวรรณ โอ้โหงดงามมากทำไมกล้องผมซูมไม่ได้ ผมปรับผิดที่แน่เลยครับทุกคน อ้าวอ้าวนะครับ สวยงดงามมากครับทุกคนอ่า งดงามมากนะครับโอ้โหนี่มืดสนิทเลยกลางคืนนะครับกลางค่ำกลางคืน อ่า ดูนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผ่นนี้ให้ปู่เพราะว่าแตกชำรุดแล้วนะครับ นี่เงียบสงบครับยามคืนพี่น้อง อ้าวพี่น้องคอยแอน กดข้างๆนี้บ่ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้กดได้แต่ว่าปุ่มซูมกดไม่ได้ โอเคครับ อ่าเมื่อกี้ทำกล้องอยู่เดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศก่อนที่จะมาจุดธูปนะครับแล้ววันนี้ก็โทรมมากๆเลยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวอาจารย์ขอกลับกล้องก่อน นี่ครับ กลางค่ำกลางคืนก็ วังเวงนิดนึงครับทุกคน หอมกลิ่นอะไรไม่รู้นะ โอ้ขนลุกครับอยู่ๆผมก็ขนลุกผมอยู่คนเดียวนะครับทุกคน ดูดิ น้องกุมารี ดูครับแล้วก็ โอ้เจ้าแม่ใส่ทองไม่กล้าเดินไปเลยทุกคน ซูมไปดูนะ มึงไงพี่น้องไปที่กายย่างไป <laughs> โอ้โห โอ้โหครับทุกคนดู มีโพ้นปวกน้ำพี่น้อง น้องจุก โอ้โหนี่ไงเป็นใบแดงของเรางวดนี้ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ก่อน เห็นไหม ใบแดงต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางในการประกอบการซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับเนาะซึ่งตัวผมเองอาจารย์นอตตี้นะครับไม่รู้ว่าออกอะไรฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ อ่า นะครับนี่ หนึ่งพฤศจิกาอาจารย์นอตตี้ชอบลอตเตอรี่หลักห้านะครับเนาะมีห้าสอง ห้าศูนย์มีห้า อ่ามีห้าสองอ่าเอาอย่างนี้เอาตามที่อาจารย์ท่านดูนะครับชอบลอตเตอรี่หลักห้านะครับมีห้าศูนย์ ห้าสอง สองศูนย์แล้วก็ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง สองศูนย์แล้วก็ห้าเก้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่มีห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์เก้าชอบที่สุดเม็ดเดียวเลยคือห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ นี่นะครับเพจ ออนอสิทธิ์ผู้ใหญ่ณัฐพงศ์สุภพิษเห็นไหมเพจ อ่าเราไปชมบรรยากาศต่อแคปแล้วเนาะใครแคปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กันหน่อยโอ้ โอ้โหบรรยากาศสุด สะพรึงครับข้างหน้าของเรา โอ้โห เดี๋ยวจะทำการจุดธูปก่อนครับ ไปลูกอย่ากวนพ่อ ปริตวานะเมตังสเมตตาปทันตาอวิขิตจิตตาปริตังวนันตุสักเคกาเมจารุเปคิริสิขะละตเตจันตะเลเควิมาเนทีเประเทคาเมตรุวนะคเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาทละทละวิสเมยะคคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยันทันตาธัมมัสสวนกาโรยันทันตาธัมมัสสวนกาโรยันทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลีจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคขันธปิตังผู้เอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์นตินะนันทพงศ์ถูพิษได้เข้ามากับขอโชคขอลาภน้ำปูองค์ดำองค์ปูเวศองค์ยามณีจันทาและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ณสถานที่แห่งนี้ณตำหนักปู่ใหญ่อนัสถานีแห่งนี้เมื่อนี้ลูกทูบที่อยู่ต่อหน้าลูกๆขอจุดโชคขอโชคขอลาภลูกไปซื้อลอตเตอรี่ ในการเสี่ยงทายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อซึ่งขอให้ปู่มีโชคมีลาภมอบโชคมอบทรัพย์ให้ลูกให้หลานให้ผู้คนที่ศรัทธานะครับและก็ขออนุญาตปู่นะในวันที่สามมกราคมปี สอง อ่าลูกขอโชคขอลาภในวัน ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโมเมนต์หกสิบแปดปูหกสิบแปดนั้นปีหน้าว่าผิดเด้อปูเด้อ ขอโชคขอลาภในมือนี้ แล้วก็ ลูกขออนุญาตปูในวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลูกจะจัดงานไหว้คู่ก็คือไหว้คู่อยู่ตำหนักเข้าทุกพระองค์เลยก็ขอให้ปูให้โชคให้ลาภลูกศิษย์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าให้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นจะได้มีค่าน้ำมันเดินทางมากราบมาไหว้ปูตอนนี้เขาสู้นาหนาวแล้วนะเสียงตุ่มเสียงตามแล้วกะถึงเวลาแล้วที่อ่า เฮาต้องเรียกพลังศรัทธาเรียกคนกับมาลูกศิษย์ก็บอกว่าจะมาหาหลายอยู่ปูหลายบักคาพร้อมในงานก็จะมีเหรียญรุ่นสามของปูเวทแจกพร้อม กะ อยากให้ปูให้ค่าน้ำมันเพิ่นเพิ่นจะได้ปีใหม่กะถือว่าหาค่าน้ำมันให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องกลับบ้านในปีใหม่คือยังปีก่อนเด้อเพิ่นจะได้มีค่าน้ำมันเมื่อบ้านเด้อปูเด้อขอปูเปิดเมตตาหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ปูจุดขึ้นมาหลักไก่ทูบมันตรงกันกับชุดใบแดงก็ได้ใบแดงมีอย่างเนี้ยใบแดงของลูกมีหานะหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลอตเตอรี่ของลูกมีหามีหาศูนย์หาสองหา มีหาศูนย์หาสองสองศูนย์แล้วก็หาเก้าหาศูนย์หาสองสองศูนย์แล้วก็หาเก้าสามตัวมีหาศูนย์สองหาศูนย์เก้าหาศูนย์สองหาศูนย์เก้าเม็ดเดียวหาศูนย์ศูนย์หาเด้อปูเด้อจุดถูกก็ขอให้มันตรงกันกันเลยเด้อปูเด้อจะได้ซื้อง่ายแล้วตะปูเมตตาว่าจะให้ขึ้นตัวใดเด้อสาธุนะมะสุ ลูกก็จะไปออกกำลังกายเลยนี่ ลูกก็เข้ามาผู้เดียวเลยเอาพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปจุดแล้วก็ รุ่นพร้อมๆกัน เขาก็มาจับหน้าข่อยแล้วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องไปเอาไฟมาล่นก่อน เอาไฟมาล่นไว้สิ ได้ตัวไหน กดไลค์กดแชร์ในเด้อในระหว่างนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนลำบากได้เห็นคลิปนี้กันเด้อ อาจารย์นอตตี้กลับมาแล้วบางคนเขายังไม่เห็นใครอ่ะเอาเป็นว่าใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วกัน จุดเดียวพี่น้องเดี๋ยวเรารอลุ้น พร้อมๆกันเนาะ ขอโชคขอลาภนะธูปเอานี่น้ำ ปูองค์ดำก็ได้ ปูเพิ่นบอกว่าให้จุดน้ำกัน แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ให้ตั้งกล้องก่อน มาผู้เดียวครับมื้อนี้ <laughs> สิไปออกกำลังกายได้ออกบ่คือข้านนะบุบานเลย ออกอยู่จักน้อยๆนี่แหละปู เออ ปูเวทเอ้ยปูปูน้ำปูดำแล้วก็ให้ตรงกันเด้อเรื่องพิธีการสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังก็ได้ขอมีหาหาศูนย์หาสองหา หาศูนย์หาสองสองศูนย์หาเก้าหาศูนย์หาสองสองศูนย์หาเก้าสามตัวมีหาศูนย์สองหาศูนย์เก้าเม็ดเดียวหาศูนย์ศูนย์หาเด้อปูเวทเด้อให้เพิ่นมีค่าน้ำมันเลยมางานบวงสรวงสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่ถูกที่จุดกับเลขที่บอกเมื่อกี้เป็นหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อสาธุ เอาพี่น้อง ไป กราบปูก่อน สาธุ มาผู้เดียวกะ ยากจังหน่อย เด้อยาเด้อ เลขของลูกหนึ่งพิจารสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มีหาเด้อยาเด้อ ห้าศูนย์ห้าสองสองศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองสองศูนย์ห้าเก้าสามตัวมีห้าศูนย์สองห้าศูนย์เก้าไม่เดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้าเด้อยาเด้อให้เพื่อนมีค่าน้ำมันมางานบวงสรวงเข้าในวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อยาเด้อสาธุ เอา ในระหว่างนี้เดี๋ยวก็คงต้อง รอธูปนะครับว่า จะขึ้นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ตัวแรกมาแล้วคือสองนะครับ หาได้เลขเข้าอ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกรอบครับ
ทุกคนและธูปก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแบ่งครึ่งนิดนึงแต่ว่าเรามองดูจากมุมนี้ก็น่าจะเป็นสองเจ็ดสี่นะครับสี่ชัดเจนนะครับ สี่ชัดเจนสองเจ็ดสี่นะครับสำหรับธูปปู่เนาะใครเห็นเหมือนอาจารย์บ้างนะครับมาซูมไปดูเห็นไหมถ้าประกอบกันก็น่าจะได้สองเจ็ดสี่ครับ สองเจ็ดสี่นะครับธูปปู่หนึ่งวิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะ แคปไปเลยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากๆนะคะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง มีความสุขเฮงๆปังๆรวยๆครับสาธุครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสวัสดีครับ